สองสามหนึ่งวันหนึ่งวันสิบหก
จับหางเลย เร็วเร็วเร็วเหยียบเหยียบจับหางเลยเหยียบหางเลย
เหยียบหัวเหยียบหัว
เหยียบหางก่อนแล้วก็จับเหยียบหัว มีเชือกว่ะห่วงอ่ะ
ห่วงไม่
มันไม่ยอมไปไหนเลยไล่ ตามไปก็ไม่ไปคือคือออกออก
เอาเหยียบเหยียบ เหยียบไว้เหยียบ
วันหนึ่งวันสิบหก
จับไว้จับไว้จับไว้อยู่ หัวเข้าบอสเหยียบหัว
มาดอนห้าหนึ่งห้าวันสี่ไปที่สิบสิบหกห้าดอนละสิบหกห้า
จับไว้จับไว้อยู่ดึงไว้
สิงห์ทองหนึ่ง
ใจเย็น
สิบชลบุรีวันสิบหนึ่งเขต ศูนย์เก้าศูนย์ห้าสามหนึ่งหนึ่ง
หางเบี่ยงไม่ไปแล้ว
บอสอย่าเพิ่งใจเย็น
เออ
เชือกมาเชือกอ่ะขอเชือก ไปรถสามเจ็ดก็ได้ตอนเนี้ยหลอกล่ออยู่
เชือกผมห้อยเอเลยนะ เชือกไปอยู่ผมรอห้าแล้ว
ถางให้บอสอ้อมมาข้างหลังได้ไหม อ้อมไปทางไอ้เนี่ยอ้อมไปทางกระถางอ่ะ อ้อมไปทางกระถางฝั่งนี้
ศูนย์เก้าศูนย์ห้า
ห้องมึงอ่ะ มึงกลับมามึงเพื่อนนอนแล้วคืนนี้
กลับไปแล้วออกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ขู่ด้วยสู้
ใจเย็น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  ใจเย็น
เอออะไร
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เอสไปช่วยบอสเหยียบหาง อย่าเพิ่งบอสอย่าเพิ่งให้มัน ตีไปก่อน
มันกดไปโอ้ยจะโทรอะไรกันตอนนี้
อย่าเพิ่งมายืนฝั่งนี้ เหยียบเหยียบ
เรามายืนมันสูงก็
อยู่เฉยอยู่เฉย
หาอะไรให้มันตีวะ
มาดูอีกทีพรุ่งนี้
อืดมึงเคยกูเห็นปล่อยลอยล้ำอ่ะ
ไม่มันยอมตอนเนี้ยมันยอมมึงเดี๋ยวพอมึงแกะเชือกตอนมึงปล่อย
ตามไปด้วยเลยแล้วกัน
ภูมิภูมิภูมิเปิดเปิดเบาะเอาเชือกมา
สิงห์ทองหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งวันสิบหก เก้า สองสาม
เด็กพี่เขา
ไม่ต้องจำทางหรอกนะ
แล้วแจ้งมาไงอ่ะ
เขาแจ้งไปครับว่ามีตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ครับเข้าบ้าน
อืมพอมาเจอนี่เป็นไง
ขนาดกลางนะครับตัวนี้ขนาดกลางปกติพวกผมเจอใหญ่กว่านี้ครับ
อืม อืมแล้วมัน
แต่เนี่ยเขาน่าจะแบบเขาหิวมาหาอะไรกินมากกว่าครับ
อืมสู้ไหม
สู้ครับสู้ตัวนี้จะสู้ครับเพราะคือถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาจะฟาดเราทันทีครับ
อืม
แต่ทางที่ดีคือเรายืนดูเฉยๆดีกว่าครับแล้วรอให้เจ้าหน้าที่มาแล้วค่อยดำเนินการจับดีกว่าครับเพราะมันอันตราย
อันนี้จะเอาไปปล่อยที่ไหนครับ
อันนี้ผมจะไปปล่อยในป่าครับนอกเขตใกล้เขตในเขตนี่แหละครับ
ให้ห่างไกลเลย
ให้ห่างไกลจากชุมชนครับเพราะคืออันตรายครับ
ครับ อืมอืม ครับครับ อืมอืมอืม
นึกว่ามันจะตาย มันก็ไม่ตายมันรอด
นี่ถ้าไม่ ไม่เจอมันซะก่อนก็โดนเขมือบแล้วตัวนี้
เออ
ก็เดินออกมาเห็นมันเดินอยู่ตรงหน้ารถเนี่ยเดินอยู่ตรงเนี้ย
อืมอืม
แล้วไล่มัน พอไล่ปุ๊บมันเลยวิ่งเข้าหลังบ้านไปเลย
อืม
เข้าหลังบ้านหลังบ้านมันลูกน้องเขาเลี้ยงไก่ไว้ไงคาดว่ามันน่าจะน่าจะเข้าไปหากินไก่อะไรเงี้ย
อ๋อ ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่มากใหญ่เท่าขาเลยอะตอนแรกเห็นตอนแรกคิดว่าจระเข้
ครับ อืม
เดินมาดูใกล้ๆแล้วไล่มันมันเลยวิ่งเข้าหลังบ้านไปเลย
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่หูใหญ่ใหญ่เท่าขาเนี่ย
อ๋อ
ตัวใหญ่มากเลยอะ
เคยมีเข้ามาบ้างไหม
มันเข้ามารอบนึงนะตัวเนี้ยแล้วรอบที่แล้วมันหนีออกไปได้
อ๋อ
รอบนี้มันมัน มันติดรั้วมันออกไม่ได้ก็เลยต้องตามที่ดับเพลิงดอนหัวฬ่อเขามาช่วยจับให้ ครับครับ